ดำๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูน้ำพริกแมงเงาครับผม เมนูจากแมงป่องช้างหรือว่าแมงเงาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยครับยาย มายายกินเลยจ้ะเดี๋ยวผู้ขอชิมแบบ ไม่ต้องมีข้าวเหนียวก่อนเอาเปล่าๆนี่ อืมหน้าตาเหมือนไข่ตุ๋นนะครับแต่ว่ากลิ่นนี่คือห่อหมกดีๆนี่เลยโอ้ อืม
อืม อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บหลาย คือคำแรกที่กินเข้าไปนะครับ คือมีความหอมเหมือนแบบห่อหมกเลยอะแต่ว่าไอตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยก็คือมันจะมีไข่ด้วยเนาะมันก็จะนุ่มๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีตัวเหมือนเศษเปลือกเขาที่เราที่ยายสับไว้อะนะมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็อร่อยดีมันก็ออกกรอบๆกรึบนิดหน่อยอร่อย น้ำพริกแมงเงาหรือบ้านเราก็คือป่น
ปนแมงเงา
ป่นแมงเงา หอมอะมันหอมแบบเราปิ้งถ่านด้วยเนาะมันก็แบบมีความหอมแบบนั้นอยู่นะฮะไหนลองชิมหน่อย อืม ความ เค็มเผ็ดนี่โอเคมากอร่อยกินกับข้าวเหนียวดีเลยต้องจ้ำแล้วแหละ <laughs> ยาวเลยจ้ะ มา สวัสดีครับพี่น้องอ่า เรียบร้อย นี่มานี่เลยครับ ทีเด็ดคือเราเอาแมงเงาหรือว่าแมงป่องช้างนี่ไปทอดนะครับก็จะได้แบบนี้ออกมาเลยนะฮะกินยังไงจ๊ะยาย
ก็เด็ดตรงหางออกก่อน
ตรงนี้มันจะมีพิษใช่ไหมจ๊ะเราก็เด็ดออกเดี๋ยวเด็ดตรงนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอลองตรงก้านก่อน อืมตรงไหนอร่อยสุด
มันก็อร่อยหมดแล้ว
อร่อยเบิร์ดอะ
มันก็แซ่บบ่โจ
อืม
มันกรอบ
ทั้งตัวเลย อืม
แซ่บบ่
ส่วนตัวเนื้อข้างในเขานะครับนี่มันจะแบบ มันๆอ่ะ รสชาติมันๆหน่อย อืม อร่อย ดีอ่ะ อืมเยี่ยมเลยเอาอีก
เอาอีก
หมดเลย
หมดเลย
กรอบ
นะ
อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณยายนามากๆนะจ๊ะที่มาทำเมนูเด็ดสุดพิเศษนี้กับเมนูแมงเงาหรือว่าแมงป่องช้าง